นี่ครับกลับมารับชมคู่เอกนำรายการเลยนะครับไฟแดงนิโรจน์จิตอาสาบางแก้วฝ่ายน้ำเงินครับเก่งสยามศิษย์บอลสกลนะครับ
แลกกันเจ็บๆแบบนี้นะครับทั้งหมัดทั้งศอกนะครับเก่งสยามเองก็มีแข้งขวาคอยสลับด้วยครับ
โอ้โหบวกศอกกันเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่มีใครโดนเข้าจุดโฟกัสมีหมัดด้วยครับวันนี้นิโรธเก่งสยามก็สวนหมัดแข้งไปครับสวนด้วยศอก โอ้ไม่มีใครยอมใครครับแข้งขวาของนิโรธเก่งสยามตั้งป้อมเพราะมาพยายามจะบวกศอกครับซ้ายโดนหมัดสวนครับ ค้ำไว้ค้ำไว้เหมือนจะมีแผลแตกเล็กๆนะครับบริเวณหางคิ้วของเก่งสยามครับ
อ้าวนี่ครับมา ไม่สนครับสดกันแบบนี้เสียบเข้าไปนิโรธเก่งสยามดันออกไป ดูครับ นิโรธแม่แกมีหน้าเดียวเลยครับเดินเบียดเดินบดเข้าไปเก่งสยามหล่อบวกนี่ครับ อย่างนี้เดี๋ยวแอนตาซินเดี๋ยวแอนตาซินมีได้แจกอีกแน่ครับขยับเดินเข้าไปครับมาจิ้มลำตัวสกัดไว้เสียบเข้าไปนิโรธนี่เก่งสยามโอ้ยศอกนี่ครับมาเอ้าวงใน มาขวางไว้ยกคาอ้าวกรรมการแยกก่อนครับ
ดูว่าคู่นี้นี่ใครพลาดก็หงายหลังได้เลยนะครับมาแล้วครับเริ่มจะออกหนักๆแรงๆต่อยหมัดเก่งสยามก็มีศอกบวกทันทีมาดูกันที่วงไหนจังหวะการไล่แขนกดแขนกันแล้วก็แทงเข่าสู้ แลกกันแล้วครับใครดีใครอยู่นะครับ ไม่มีหนีด้วยนิโรธก็พยายามจะเบียดเข้าไปพยักหน้าเลยนะครับขยับมีศอกบวก ทั้งศอกทั้งหมัดนะครับแล้วก็แลกกันเจ็บๆหนักๆด้วยครับ
ต้องวัดดวงแล้วนะครับเก่งสยามครับแหมไปตั้งรับนี่โดนลำตัวแล้วทำท่าไม่ดีวัดดวงด้วยการฟันศอกอ้าว แข้งขวาไปครับเก่งสยามนิโรธก็ไม่ถอยครับโดนศอกไปปักศอกแลกกันครับว่าคู่นี้เอาละครับใครจะแหกมียับด้วยแม่วันนี้นิโรธแกเพิ่มเติมหมัดมาครับ
โอ้โห นี่ครับอ้าวตอนนี้มาหลังจากยกที่แล้วโดนลำตัวเข้าไปตัวอ่อนตัวงอครับแต่ว่าตอนนี้มาเครื่องติดแล้วครับเครื่องติดแบบนี้ก็มันครับมันเก่งสยามโอ้โหหนามยอกเอาหนามบ่งเลยครับยกที่แล้วโดนจิ้มลำตัวไปยกนี้โอ้โหดูมาพักยกแป๊บเดียวดูครับพละกำลังโอ้โหตอนนี้เต็มถังเต็มเกียร์แต่ว่านิโรธมานิโรธทรงเดิมทางเดิมครับเดินเบียดบดชนเข้าไป
ถือว่าเก่งสยามนี่จิ้มลำตัวได้หนักๆเหมือนกันนะครับแล้วก็มีศอกคอยสลับเอาไว้แต่ว่านิโรธโดนก็จริงนะครับแต่ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินนะครับค่อยๆเบียดลำตัวมาไหมโอ้โหดักแทงสวยครับเก่งสยามนิโรธก็พยายามจะฮึดแล้วครับเบียดเบียดเข้าหาติดตลอดรัดกุมครับออกซ้ายออกขวาไปเรื่อยอาวุธมวยก็ดูจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับคุมเกม บอกว่าพอแล้วนะครับพอแล้วแต่ว่าไม่พอนะครับเก่งสยามไม่พอนะครับเวลายังเหลือก็พยายามจะฮึดอยู่ครับ
เบียดไปเบียดมานะครับ โอ้นิโรธวันนี้นี่แข็งแรงมากครับ คือไม่ใช่ไม่โดนนะครับก็โดนไปพอสมควรครับ ทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งศอกครับ แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าการฟิตซ้อมร่างกายนี่ กลับมาเป็นนิโรธคนเดิมแล้วครับแข็งแรงมากนะครับ
คุณนราวุฒิทองลาภแล้วก็นี่ไฟแดงนิโรจน์จิตอาสาบางแก้วครับวันนี้มาแจ้งเกิดหรูเลยครับนิโรจน์จิตอาสาบางแก้วผู้ชนะคู่เอกของเราครับ